สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว FC น้องไรอันกาดบัณฑิต วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสขำๆฮาๆของสามหนุ่ม RSF ไรอันซันฟอร์มมาฝากเพื่อนๆ
ผมไม่กล้าไปแอบคุยกับคนอื่น ผมไม่อยากให้คนที่ผมรัก ไปดูโง่ในสายตาคนอื่น
FC ทุกท่านที่รักน้องไรอันกาดบัณฑิต
แบบที่ผมเคยโดน
และ FC สามหนุ่ม RSF ให้ได้รับชมรับฟังนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ผมไม่กล้าไปแอบคุยกับคนอื่นหรอกครับ ผมไม่อยากให้คนที่ผมรัก ไปดูโง่ในสายตาคนอื่น แบบที่ผมเคยโดนมา
ตื่นมาได้เจอ ว่าเธอยังเคียงข้างกัน
จะไปจังหวัดไหนก็ไปได้ แต่อย่าไปเลยนะ
รักแค่เธอคนเดียวไม่เหลียวไปมองใคร รักตลอดไปใจทั้งใจมันมีแต่เธอ
มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสี ใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน
แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมา ผู้ชายเธอมีสอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา
แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก สิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกอย่าง
จะจำเอาไว้ว่าวิไลและที่น้องได้เข้าเขียนหลักสูตรดื่มเหล้า กูเข้าผับกับควงผู้ชาย
และจะจำเอาไว้ว่าวิไลและที่น้องได้เข้าสอนหลักสูตรดื่มเหล้า
ยังไง
เข้าผับกับพวงผู้
ชาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย